ตอนที่121กระบี่คมกวัดแกว่งไปทั่วทั้ง14แคว้น หืม เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นจึงตอบรับเบาๆก่อนจะหันไปมองเยี่ยนปิงซิน ท่านเย่เชิญตามข้ามาทางนี้หน่อยเจ้ากะ เยี่ยนปิงซินเอ่ยขึ้นอย่างมีเลสไนก่อนหมุนตัวเดินไปทางโต๊ะที่เย่ฉางชิงฝึกเขียนอักษรเป็นประจำเย่ฉางชิงชะงักเล็กน้อยก่อนจะลุกตามเยี่ยนปิงซินไป นักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนต่างก็สบตากันก่อนมองตามคนทั้งคู่ไป ก็เห็นเยี่ยนปิงซินถอดแหวนอันประณีตงดงามวงหนึ่งออกจากนิ้ว มินานหลังจากนางเพ่งจิตตรงหน้าก็เกิดแสงเปล่งประกายระยิบระยับขึ้น ทันใดนั้นกระดาษส่วนหนึ่งสีเหลืองจางๆหลายแผ่นหลายขนาดก็พลันปรากฏอยู่บนโต๊ะยาวขนาด5 ฉือ เย่ฉางชิงที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยสายตาจับจ้องไปยังแหวนวงนั้นของเยี่ยนปิงซิน นี่คงจะเป็นแหวนเก็บสมบัติในตำนานสินะ ตอนอยู่โลกก่อนเขาเคยอ่านนิยายแฟนตาซีเกี่ยวกับแหวนเก็บสมบัติในนั้นกล่าวไว้ว่าแหวนเก็บสมบัติเปรียบเสมือนโกดังขนาดเล็กที่สามารถพกพาได้เพียงแค่เพ่งจิตก็สามารถเก็บหรือหยิบของที่ตนเองต้องการออกมาได้ ดูจากการกระทำเมื่อครู่ของเยี่ยนปิงซินแล้วนี่ต้องเป็นแหวนเก็บสมบัติเป็นแน่ แม้เย่ฉางชิงจะรู้ว่าตนนั้นมิสามารถบำเพ็ญเพียรได้หรืออาจจะต้องเดินในเส้นทางการฝึกปราณเส้นทางอื่น แต่ใจจริงแล้วเขาเองก็อยากมีแหวนเก็บสมบัติเป็นของตนเองสักวงมานานแล้ว แต่เขาเคยได้ยินมาว่าแหวนเก็บสมบัตินั้นโดยทั่วไปแล้วจะมีราคาแพงมาก มิรู้ว่าภาพวาดหรือภาพอักษรพู่กันของข้ามีภาพใดพอจะแลกแหวนเก็บสมบัติเช่นนี้สักวงได้หรือไม่นะ เย่ฉางชิงคิดในใจแล้วก็ต้องขมวดคิ้วเล็กมุ่นแม้จะอยากได้เพียงใดแต่ตอนนี้เขาต้องเก็บอาการเอาไว้ก่อน เพราะเวลานี้กำลังอยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายเขาจะเอ่ยปากขอออกไปเช่นนั้นได้เยี่ยงไรกัน มินานหลังจากเย่ฉางชิงสังเกตเห็นกระดาษส่วนจำนวนหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะก็อดมิได้ที่จะหรี่ตาลงทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เป็นกระดาษเซิงส่วนชั้นดีจริงๆสำหรับเย่ฉางชิงที่ศึกษาการเขียนอนาอสูผูนและภาพวาดมาตั้งแต่เด็กเขาจึงรู้เรื่องกระดาษส่วนเป็นอย่างดี ในสมัยโบราณของโลกก่อนหน้านั้น กระดาษส่วนจะแบ่งออกเป็นกระดาษเซิงส่วนกระดาษปั้นสูกระดาษสู กระดาษเซิงส่วนส่วนใหญ่ใช้สำหรับเขียนอักษรพู่กันและภาพวาดทิวทัศน์ ที่สำคัญที่สุดก็คือกระดาษส่วนชั้นดีนี้หากอยู่ที่โลกเดิมของเขาคงจะเป็นของใช้สำหรับราชวงศ์เท่านั้น แต่สิ่งที่เขาคาดมิถึงก็คือการมาอย่างโลกเซียนโดยบังเอิญแม้มิมีรากวิญญาณและมิอาจบำเพ็ญเพียรได้แต่กลับมีโอกาสได้ใช้กระดาษเซิงส่วนเขียนอักษรและวาดภาพได้ เสียอยู่อย่างเดียวคือกระดาษเซิงส่วนนั้นกลับมีเพียงน้อยนิด แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเย่ฉางชิงก็ยังคงแสดงท่าทางพึงพอใจออกมา ปิงซินเจ้าช่างเป็นคนที่รู้ใจข้าจริงๆเย่ฉางชิงกล่าวชื่นชมพร้อมรอยยิ้มเรียบ ฮ่าฮ่า สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าของขวัญจากทั้งสามคนสิ่งที่ถูกใจเย่ฉางชิงที่สุดก็คือกระดาษส่วนของเยี่ยนปิงซินนั่นเอง ขณะเดียวกันเมื่อได้ยินเย่ฉางชิงเอ่ยเช่นนี้ นักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนก็ผงะไปเล็กน้อยก่อนจะสบตากันโดยมิได้นัดหมาย ดูเหมือนว่าข้าคงจะคิดน้อยไปหน่อยยอดฝีมือเช่นท่านบรรพจารย์เย่สมบัติโบราณเช่นนี้จะนับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอะไรกัน นักพรตฉางเสวียนเอ่ยพลางถอนหายใจเบาๆสวีชิงเทียนครุ่นคิดด้วยสีหน้าสับสนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาว่าความคิดของยอดฝีมือมิใช่สิ่งที่ผู้น้อยเช่นพวกเราจะคาดถึง ตอนนั้นเองเยี่ยนปิงซินก็ได้ถอดแหวนเก็บสมบัติออกมาก่อนจะส่งให้กับเย่ฉางชิง ท่านเย่ภายในแหวนเก็บสมบัติวงนี้มีกระดาษส่วนขนาดต่างๆที่ข้าเตรียมเอาไว้ถึง100 แผ่นถ้าท่านใช้หมดแล้วข้าจะนำมาให้อีกเจ้าคะ เยี่ยนปิงซินเอ่ยพร้อมยิ้มพรายออกมาในตาหวานคู่นั้นมีประกายบางอย่างพาดผ่าน100 แผ่น เย่ฉางชิงตกตะลึงเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้ายิ้มยิ้มคุณหนูเยี่ยนครานี้เป็นข้าที่ติดหนี้บุญคุณท่านแล้ว เยี่ยนปิงซินยิ้มหวานพร้อมกับยื่นแหวนเก็บสมบัติไปตรงหน้าเย่ฉางชิงอีกครั้งท่านเย่ท่านต้องเก็บแหวนเก็บสมบัติวงนี้เอาไว้ให้ดีนะเจ้าคะ เก็บไว้ให้ดี หรือว่าจะมอบแหวนเก็บสมบัติวงนี้ให้เขาด้วยงั้นหรือ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าสับสนขึ้นมาทันที วันนี้ช่างโชคดีจริงๆมีคนมอบพู่กันมอบแท่งหมึกมอบกระดาษเซิงส่วนราคาแพง ทั้งยังได้แหวนเก็บสมบัติล้ำค่ามาอีกหนึ่งวงด้วย ทันใดนั้นจู่ๆเย่ฉางชิงก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมา ผู้คนในโลกเซียนแห่งนี้มีไมตรีขนาดนี้เชียวหรือ หรือว่าก่อนหน้านี้ข้าจะเข้าใจโลกเซียนแห่งนี้ผิดไป เป็นไปได้ มิใช่ ต้องเป็นเช่นนั้นแน่ต่างหาก ข้ามองโลกกับแคบเกินไป แต่หากเป็นเช่นนั้นจริงหรือว่าข้าจะออกไปจากหมู่บ้านนี้ได้ หรือว่าสามารถออกไปดูโลกภายนอกว่ากว้างใหญ่เพียงใด ขณะนั้นเองเย่ฉางชิงที่กำลังอารมณ์ดีจึงหันไปทางนักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียน ท่านทั้งสองมาวันนี้ต้องการตัวอักษรพู่กันหรือภาพวาดอะไรเชิญบอกข้ามาได้เลย เย่ฉางชิงเอ่ยกับทั้งสองคนอย่างร่าเริง ขณะนั้นเองนักพรตฉางเสวียนและสวีชิงเทียนที่กำลังรู้สึกหดหู่เพราะเรื่องของขวัญอยู่พลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที ท่านบรรพจารย์เย่จะมอบโชคและวาสนาให้อีกแล้วเยี่ยงนั้นหรือ ผู้อาวุโสเย่จะมอบวาสนาให้ข้าเยี่ยงนั้นหรือ สวีชิงเทียนคิดได้เช่นนั้นก็ปลายตามองนักพรตฉางเสวียนเล็กน้อยก่อนจะก้าวออกไปด้านหน้าหนึ่งก้าว ในเมื่อท่านเย่เอ่ยเช่นนี้ข้าก็จะมิเกรงใจแล้วนะขอรับ สวีชิงเทียนโค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิงก่อนจะเอ่ยอย่างนอบน้อมข้าอยากขอภาพอักษรพู่กันศักภาพได้หรือไม่ขอรับ เย่ฉางชิงเอ่ยถามมิทราบว่าท่านต้องการภาพอักษรพู่กันหัวข้อเกี่ยวกับอะไรงั้นหรือ กระบี่ สวีชิงเทียนลังเลเล็กน้อยก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเย่ฉางชิงอย่างระวังท่าทีก่อนจะเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ถูกต้องดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงถ่ายทอดวิถีกระบี่จากรุ่นสู่รุ่น เช่นนั้นหากได้รับวาสนาในวิถีกระบี่ เช่นนั้นผู้ที่จะได้รับประโยชน์ก็จะมิได้มีเพียงเขาคนเดียวแต่รวมถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงทั้งสำนักด้วย เมื่อได้ยินคำตอบของสวีชิงเทียนดวงตาของนักพรตฉางเสวียนพลันเกิดประกายวาววับอดที่จะบ่นพึมพำภายในใจมิได้ข้ารู้อยู่แล้วว่าตาเฒ่านี้ต้องคิดมิซื่อแล้วก็เป็นเยี่ยงนั้นจริงๆด้วย กระบี่ เย่ฉางชิงลูบที่คางและกลอกตาไปมาท่าทางราวกับกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ จนผ่านไปหลายอึดใจ เย่ฉางชิงก็คิดถึงคำกล่าวโบราณของเซียนกุยท่านหนึ่งจากโลกเดิมขึ้นมาได้พอดี กลิ่นบุปผาทั่วห้องมอมเมาแขกเหรื่อกระบี่คมกวัดแกว่งไปทั่วทั้ง14แคว้น หลังจากเย่ฉางชิงเอ่ยประโยคนี้ออกมา ทันใดนั้นทั้งสามคนที่อยู่ในที่นั้นต่างตะลึงงันไปทันที วินาทีนี้แม้แต่เยี่ยนเทียนซานที่จิตวิญญาณถูกสะกดเอาไว้ในกระดานหมากกลเทพก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันด้านหลังของเย่ฉางชิงพลันปรากฏภาพอันงดงามตระการตาขึ้น ประกายแสงอันเจิดจ้าโปรยปรายเต็มท้องฟ้าร่างเงามากมายลอยเลือนรางราวกับแดนเซียนเช่นบึงเหยาชือสอง มินานเงาร่างเรียวยาวเงาหนึ่งราวกับกระบี่เซียนก็ปรากฏขึ้นบนภาพนิมิต หมอกแสงพร่างพราวอยู่รอบกายเขากระบี่ยาวสีเงินเล่มหนึ่งลอยอยู่ข้างกายส่องประกายระยิบระยับ เพียงพริบตาภาพนั้นก็พลันเปลี่ยนไปกระบี่เงินโบราณเล่มหนึ่งลอยอยู่กลางอากาศ ทันใดนั้นตัวกระบี่เกิดการเปลี่ยนแปลงประกายกระบี่ปรากฏขึ้นริบหรี่สะท้อนกับท้องนภาราวกับต้องการแช่แข็งเอาไว้ หนึ่งกระดาษส่วนกระดาษเนื้อเรียบสำหรับเขียนอักษรและวาดภาพในสมัยโบราณของจีน 2บึงเหยาชื้อหมายถึงบึงที่อยู่บนเทือกเขาคุนหลุนเป็นที่อยู่ของเจ้าแม่ซีหวังหมู่ตามความเชื่อจีนโบราณ